ขอความสุขความเจริญ ความปลอดโปร่ง เยือกเย็นสบายใจ จงมีกับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน รายการปัดฝุ่นพุทธศาสตร์ในครั้งนี้ก็ได้นำถ้อยคำภาษิต ของพระเถระเจ้าจากหนังสือพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกาย เถระคาถามาอ่านให้ท่านทั้งหลายฟัง สำหรับจะเป็นสังฆานุสติอันยอดเยี่ยม และสำหรับจะเป็นความใกล้ชิดกับหลักธรรม ของพุทธศาสนาให้ยิ่งขึ้นไป ถ้อยคำมีทั้งภาษิตที่สั้นบ้างยาวบ้าง ก็คละเคล้ากันไป หวังว่าท่านทั้งหลายจะสามารถเก็บเกี่ยวความเพลิดเพลินในธรรม และเก็บเกี่ยวประโยชน์สาระได้ไม่มากก็น้อย ภาษิตของ พระสุภูตะเถระ คนผู้ประสงค์จะทำการงาน ประกอบตนอยู่ในการงานที่ไม่ควรประกอบ หากยังขืนทำอยู่จะไม่ประสบความสำเร็จ การประกอบในการงานที่ไม่ควรประกอบนั้นแล เป็นลักษณะแห่งความล้มเหลว บุคคลใดยังเพิกถอนความเป็นอยู่อย่างลำบากไม่ได้ หากละทิ้งความไม่ประมาทซึ่งเป็นธรรมอันเอกเสีย บุคคลนั้นเป็นเหมือนคนกาลกินี หากละทิ้งธรรมอื่นๆเสียแม้ทั้งหมด ก็จะพึงเป็นเหมือนคนตาบอด เพราะมองไม่เห็นธรรมทั้งที่สงบและธรรมที่ไม่สงบ บุคคลควรพูดถึงสิ่งที่ตนทำได้ ไม่พึงพูดถึงสิ่งที่ตนทำไม่ได้ บัณฑิตทั้งหลายย่อมรู้จักบุคคลผู้ไม่ทำดีแต่พูด ดอกไม้งามมีสีสวยแต่ไม่มีกลิ่นแม้ฉันใด วาจาสุภาษิตก็ฉันนั้น ย่อมไม่มีผลแก่ผู้ไม่ทำตาม ดอกไม้งามมีทั้งสีและมีกลิ่นแม้ฉันใด วาจาสุภาษิตก็ฉันนั้น ย่อมมีผลแก่ผู้ทำตามด้วยดี ภาษิตของ พระนทีกัสสปะเถระ พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาสู่แม่น้ำเนรัญชรา เพื่อเป็นประโยชน์แก่เราผู้ได้ฟังธรรมแล้วละมิจฉาทิฏฐิได้ ครั้งเมื่อเราเป็นปุถุชนยังมืดมนอยู่ สำคัญเอาว่าการบูชายัญนี้เป็นความบริสุทธิ์ จึงได้บูชายัญต่างๆชนิด และได้บูชาไฟด้วย เรานั้นยึดถือทิฏฐิลุ่มหลงไปด้วยการเชื่อถือผิด เป็นคนตาบอดยังไม่รู้แจ้ง ได้สำคัญถึงความไม่บริสุทธิ์ว่าเป็นความบริสุทธิ์ มิจฉาทิฏฐิเราละได้แล้ว ภพทั้งปวงเราทำลายได้แล้ว บัดนี้เราบูชาไฟคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ควรแก่ทักษิณา เราจะนอบน้อมพระตถาคต ความลุ่มหลงทั้งปวงเราละได้แล้ว ภวตัณหาเราก็ทำลายได้แล้ว การเวียนว่ายตายเกิดสิ้นไปแล้ว บัดนี้ไม่มีการเกิดอีก ภาษิตของ พระคยากัสสปะเถระ เรานั้นได้ลงน้ำลอยบาปในแม่น้ำขยา ในวันเพ็ญเดือนสี่ วันหนึ่งสามเวลา คือเวลาเช้า เวลาเที่ยง เวลาเย็น โดยเข้าใจเอาว่า เราได้เสวยบาปกรรมที่เราทำไว้ในชาติอื่นๆแต่ปางก่อน บัดนี้เราจะลอยบาปนั้นเสียตรงนี้ เราได้มีความเห็นอย่างนี้มาแต่เดิม เรานั้น ครั้นฟังพระวาจาสุภาษิตอันเป็นบทที่ประกอบด้วยเหตุผลแล้ว ก็ได้พิจารณาเห็นเนื้อความตามความเป็นจริงได้อย่างถ่องแท้โดยแยบคาย ล้างบาปได้หมดแล้ว เป็นผู้ไม่มีมลทิน หมดจดสะอาด บริสุทธิ์ เป็นทายาทของพระพุทธเจ้า เป็นบุตรพุทธโอรส เราก้าวลงสู่กระแสน้ำคือมรรคอันมีองค์แปด ลอยบาปได้หมดแล้ว จึงบรรลุวิชาสาม ได้ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ภาษิตของพระอุรุเวลกัสสปะเถระ พระโคดมยังไม่กำราบเราเพียงใด เราเห็นปาฏิหาริย์ของพระโคดมผู้เรืองยศแล้ว ก็ยังเป็นคนลวงโลกด้วยความริษยาและมานะ ยังไม่นอบน้อมเพียงนั้น พระศาสดาผู้เป็นสารถีฝึกคน ทรงทราบความดำริของเราแล้ว ก็ทรงปราม แต่นั้นเราก็ได้มีความสังเวช ขนพองสยองเกล้าอย่างไม่เคยเป็น คราวนั้นเราละความสำเร็จนิดหน่อยของเรา ครั้งที่เคยเป็นชฎิล แล้วบวชในพระศาสนาของพระชินเจ้า ครั้งก่อนเรายินดีด้วยการบูชายัญ มุ่งกามสุคติภูมิ ภายหลังถอนราคะโทสะและแม้โมหะได้ขาด เรารู้ขันธ์ที่อาศัยอยู่มาก่อน ได้ชำระทิพยจักษุให้หมดจดแล้ว มีฤทธิ์รู้จิตของผู้อื่น และบรรลุทิพโสตญาณ อนึ่ง เราออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเพื่อประโยชน์ใด ประโยชน์นั้นเป็นที่สิ้นไปแห่งสังโยชน์ทั้งปวง เราบรรลุแล้ว ภาษิตของพระสัปปาทะเถระ ตั้งแต่เราบวชมาได้ยี่สิบห้าพรรษา ไม่ได้ความสงบใจแม้เพียงดีดนิ้วมือ เราไม่ได้เอกัคคตาจิต ถูกกามราคะรบกวน ประคองแขนคร่ำครวญไม่ยอมออกจากวิหารโดยคิดว่า ชีวิตจะมีประโยชน์อะไรสำหรับเรา เราจะนำสัตรามา คนอย่างเราจะบอกลาสิกขาทำไมเล่า ควรตายเสียเถิด คราวนั้นเราได้ฉวยมีดโกนขึ้นอยู่บนเตียงน้อย ได้จดมีดโกนเพื่อจะเชือดหลอดคอของตน แต่นั้นโยนิโสมนสิการก็เกิดขึ้นแก่เรา โทษก็ปรากฏ ความเบื่อหน่ายก็เกิดขึ้นพร้อมกัน ต่อแต่นั้นจิตของเราก็หลุดพ้น ท่านจงมองเห็นธรรมว่าเป็นธรรมดีงาม เราบรรลุวิชาสาม ได้ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วภาษิตของพระเชนตปุโรหิตปุตเถระ เราเป็นผู้มัวเมาด้วยความเมาเพราะชาติสกุล โภคะ อิสริยยศ ทรวดทรง ผิวพรรณ และรูปร่าง เราได้ประพฤติมัวเมาด้วยความเมาอย่างอื่นอีก เราเป็นคนโง่ ถูกอติมานะกำจัด มีใจกระด้างจัด ชูมานะดุจธง จึงไม่สำคัญใครๆว่าเสมอกับตนและยิ่งกว่าตน กระด้างเพราะมานะไม่เอื้อเฟื้อ จึงไม่ยอมกราบไหว้ใครๆ แม้เป็นมารดา บิดา และแม้ผู้อื่นที่ควรเคารพ เราได้พบพระศาสดาผู้ทรงแนะนำ เลิศประเสริฐสูงสุดกว่าสารถีทั้งหลาย ทรงรุ่งเรืองอยู่ดุจพระอาทิตย์ มีภิกษุสงฆ์แวดล้อม จึงมีใจเลื่อมใส ละทิ้งมานะและความมัวเมาแล้ว กราบไหว้พระศาสดาผู้สูงสุดกว่าสัตว์ทุกหมู่เหล่าด้วยเสียงกล้าว ความถือตัวว่าดีกว่าเขา และความถือตัวว่าเลวกว่าเขา เราละถอนได้เด็ดขาดแล้ว อัสมิมานะเราก็ตัดขาดแล้ว มานะทุกอย่างเราก็ทำลายเสียแล้ว ภาษิตของ พระมหากัจจยนะเถระ ภิกษุไม่พึงทำงานก่อสร้างให้มาก พึงเว้นห่างหมู่ชน ไม่พึงขวนขวายเพื่อประจบสกุล ภิกษุผู้ขวนขวายนั้นชื่อว่าติดในรถ ย่อมละทิ้งประโยชน์ที่จะนำความสุขมาให้ ด้วยว่านักปราชญ์มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ได้กล่าวการไหว้และการบูชาในตระกูลทั้งหลายว่าเป็นเปลือกตม เป็นลูกศรอันแหลมคม ซึ่งถอนขึ้นได้ยาก เป็นสักการะที่คนชั่วละได้ยาก ภิกษุไม่พึงแนะนำให้คนอื่นกระทำกรรมชั่ว และไม่พึงซ่องเสพกรรมชั่วนั้นเสียเอง เพราะสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ คนเราจะเป็นโจรเพราะคำพูดของผู้อื่นก็หาไม่ จะเป็นมุนีเพราะคำพูดของผู้อื่นก็หาไม่ และบุคคล รู้จักตนเองว่าเป็นอย่างไร แม้เทพทั้งหลายก็รู้จักเขาว่าเป็นอย่างนั้น พวกอื่นย่อมไม่รู้ว่าพวกเราย่อยยับอยู่ในโลกนี้ บรรดาชนเหล่านั้น ชนเหล่าใดรู้แจ้งอยู่ ความทะเลาะวิวาทกันย่อมระงับได้จากสำนักของคนเหล่านั้น ผู้มีปัญญาถึงจะสิ้นทรัพย์ก็เป็นอยู่ได้ ส่วนคนมีทรัพย์แต่ไม่มีปัญญาก็เป็นอยู่ไม่ได้ บุคคลย่อมได้ยินเสียงทุกอย่างด้วยหู ย่อมเห็นรูปทุกอย่างด้วยตา ส่วนนักปราชญ์ไม่พึงละทิ้งทุกอย่างที่ได้เห็นที่ได้ยิน ผู้เป็นปราชญ์นั้นถึงมีตาดีก็พึงทำเป็นเหมือนคนตาบอด ถึงมีหูดีก็พึงทำเป็นเหมือนคนหูหนวก ถึงมีปัญญาก็พึงทำเป็นเหมือนคนใบ้ ถึงมีกำลังก็พึงทำเป็นเหมือนคนอ่อนแอ ครั้นเมื่อประโยชน์เกิดขึ้นแล้ว ถึงจะนอนในเวลาใกล้จะตาย ก็ยังทำประโยชน์ให้สำเร็จได้ภาษิตนี้มีความหมายที่แสดงถึงความสันโดษของจิตอย่างมาก ที่ท่านพระมหาเถระ สอนให้เป็นผู้ไม่โอ้อวด เป็นผู้งำประกาย เป็นผู้เก็บความรู้ เก็บสติปัญญา เก็บความสามารถ อย่าโอ้อวด อย่าโชว์พร่ำเพรื่อให้ใครรู้ให้ปรากฏแต่เมื่อยามจำเป็นจริงๆ บุคคลผู้มีความสามารถก็สามารถจะกระทำกิจอันจำเป็นนั้นได้อย่างเต็มที่อย่างมีประสิทธิภาพภาษิตของพระจุลบัณฑกเถระ เมื่อก่อนเราได้มีญาณคติเกิดช้า เราจึงถูกดูหมิ่นทั้งพี่ชายก็ได้ขับไล่เราว่าเจ้าจงกลับไปบ้านเดี๋ยวนี้ เรานั้นถูกขับไล่แล้วยังมีความเยื่อใยในพระศาสนาอยู่ จึงได้ไปยืนเสียใจใกล้ซุ้มประตูสังฆารามนั้น พระผู้มีพระภาคได้เสด็จมาณที่นั้น ทรงลูบศีรษะเรา ทรงจับแขนเรา พาเข้าไปสู่สังฆาราม พระศาสดาทรงอนุเคราะห์เราได้ทรงประทานผ้าเช็ดพระบาทด้วยรับสั่งว่า เธอจงอธิษฐานผ้าที่สะอาดนี้ให้มั่นคง ณ ที่สมควร เราฟังพระดำรัสของพระองค์ยังยินดีอยู่ในพระศาสนา ได้ทำสมาธิให้เกิดเพื่อบรรลุประโยชน์สูงสุด เรารู้ถึงขันธ์ที่อาศัยอยู่มาก่อน ชำระทิพยจักษุให้หมดจดแล้ว เราบรรลุวิชชาสาม ได้ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ภาษิตของพระวังคันตปุตตอุปเสนเถระ ภิกษุพึงอยู่เสนาสนะอันสงัด ปราศจากเสียงอื้ออึงที่สัตว์ร้ายอาศัยอยู่ เพราะการหลีกเร้นเป็นเหตุ พึงเก็บผ้าจากกองขยะจากป่าช้า และตรอกน้อยตรอกใหญ่นั้น ทำเป็นผ้านุ่ง ผ้าห่ม และใช้จีวรที่เศร้าหมอง ภิกษุพึงคุ้มครองทวาร สำรวมระวัง ทำใจให้เคารพเอื้อเฟื้อแล้ว เที่ยวบิณฑบาตตามลำดับสกุล ตามลำดับตรอก พึงยินดีด้วยของตามที่ได้ ถึงจะเป็นของเศร้าหมอง และไม่ควรปรารถนารสอย่างอื่น จากรสตามที่ได้มาให้มาก สำหรับผู้ที่ยังติดในรส ใจย่อมไม่ยินดีในฌาน ภิกษุพึงเป็นผู้มีความปรารถนาน้อย สันโดษ ชอบสงัด เป็นมุนี และไม่อยู่คลุกคลีด้วยคฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งสอง ภิกษุผู้เป็นบัณฑิตควรแสดงตนให้เป็นเหมือนคนโง่และคนใบ้ ไม่ควรพูดมากในท่ามกลางสงฆ์ ท่านไม่พึงว่าร้ายใคร พึงเว้นการกระทบกระทั่ง ควรสำรวมในพระปาติโมกข์ และรู้จักประมาณในการขบฉัน เป็นผู้ฉลาดในการเกิดขึ้นแห่งจิตที่กำหนดนิมิตไว้ดีแล้ว ประกอบสมถะและวิปัสสนาตามกาลอันสมควรเนืองๆ ภิกษุผู้เป็นบัณฑิตพึงเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความเพียรเป็นนิจ ประกอบภาวนาทุกเมื่อ หากยังไม่ถึงที่สุดทุกข์ ไม่พึงถึงความวางใจ อาสวะทั้งปวงของภิกษุผู้ปรารถนาความบริสุทธิ์เป็นอยู่อย่างนี้ ย่อมสิ้นไป และท่านก็ย่อมบรรลุนิพพาน ภาษิตของพระองคุลีมาลเถระ ผู้ใดประมาทแล้วในกาลก่อน ภายหลังไม่ประมาท ผู้นั้นย่อมทำโลกนี้ให้สว่างไสว ดุจดวงจันทร์พ้นจากเมฆ บาปกรรมที่ทำไว้ผู้ใดปิดกั้นเสียได้ ด้วยกุศล ผู้นั้นย่อมทำโลกนี้ให้สว่างไสว ดุจดวงจันทร์พ้นจากเมฆ ภิกษุใดแลยังหนุ่มแน่น ย่อมประกอบขวนขวายในพระพุทธศาสนา ภิกษุนั้นย่อมทำโลกนี้ให้สว่างไสว ดุจดวงจันทร์พ้นจากเมฆ พวกคนที่เป็นข้าศึกกับเรา ขอเชิญสดับธรรมกถา ขอเชิญปฏิบัติในพระพุทธศาสนา ขอเชิญคบค้าสมาคมกับคนที่เป็นสัตบุรุษ ซึ่งยึดมั่นแต่ธรรมเท่านั้น ขอเชิญสดับธรรมของท่านที่กล่าวสรรเสริญความอดทน ชอบสรรเสริญความไม่โกรธได้ตามกาล และขอเชิญปฏิบัติตามธรรมที่ได้สดับแล้วนั้น ผู้เป็นข้าศึกกับเรานั้นแล อย่าพึงเบียดเบียนเรา หรือสัตว์ไรๆอื่นเลย และพึงรักษาคุ้มครองสัตว์ทั้งมวล เหมือนอาจารย์คุ้มครองศิษย์ พวกคนไขน้ำก็ทำหน้าที่ไขน้ำ พวกช่างทำศรก็ดัดลูกศร พวกช่างไม้ก็ถากไม้ พวกบัณฑิตก็ฝึกตน คนฝึกช้างและคนฝึกม้าบางพวก มีท่อนไม้ ขอ และแส้ จึงจะฝึกได้ เราพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้คงที่ ซึ่งไม่ต้องใช้อาชญา ไม่ต้องใช้สัตรา ทรงฝึกได้เลย แต่ก่อนเรามีชื่อว่าอหิงสกะ แต่ยังเบียดเบียนอยู่ วันนี้เรามีชื่อที่เป็นจริง ไม่เบียดเบียนใครๆเลย แต่ก่อนเราได้เป็นโจรลือชื่อทั่วไปว่า องคุลีมาล ถูกห้วงน้ำใหญ่พัดพาไป จนได้มาถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่ง ครั้งก่อนเรามีมือเปื้อนเลือดลือชื่อทั่วไปว่าองคุลีมาล ดูเอาเถิด สรณคม เราถอนตัณหาที่นำไปสู่ภพได้แล้ว เราได้ทำกรรมอันเป็นเหตุให้ไปทุคติเช่นนั้นไว้มาก จึงต้องรับผลกรรม บัดนี้ย่อมฉันโภชนะอย่างไม่เป็นหนี้ เหล่าชนพาลที่มีปัญญาทรามย่อมประกอบความประมาทอยู่เนืองๆ ส่วนผู้ที่มีปัญญาย่อมรักษาความไม่ประมาทไว้ ดุจบุคคลรักษาทรัพย์อันประเสริฐที่สุดไว้ บุคคลอย่าพึงขนขวายความประมาท อย่าขนขวายหาความสนิทสนมด้วยความยินดีในกาม เพราะผู้ที่ไม่ประมาทเพ่งพินิจอยู่ ย่อมประสบความสุขอย่างยิ่ง การที่เรามาสำนักพระศาสดาเป็นการดีแล้ว มิใช่ไม่ดี การที่เราคิดจะบวชในสำนักพระศาสดานี้ ก็ไม่ใช่เป็นการคิดไม่ดี นั่นเป็นการเข้าถึงธรรมอย่างประเสริฐ ในพระธรรมที่พระศาสดาทรงจำแนกไว้ดีแล้ว ภาษิตของพระมาตังคปุตเถระ ขณะทั้งหลายย่อมล่วงเลยมานพทั้งหลาย ผู้ละทิ้งการงานด้วยอ้างว่าเวลานี้หนาวนัก ร้อนนัก เป็นเวลาเย็นนัก ส่วนผู้ไม่คำนึงถึงความหนาวและความร้อนยิ่งไปกว่าหญ้า ทำหน้าที่ของคนอยู่ย่อมไม่เสื่อมจากความสุข เราจะใช้อกฝ่าหญ้าแพรก หญ้าคา หญ้าดอกเหลา หญ้าแฝก หญ้ามุงกระต่าย และหญ้าปล้อง พอกพูนวิเวก ภาษิตของพระธนิยะเถระ ถ้าภิกษุมุ่งหวังในความเป็นสมณะ ปรารถนาจะเป็นอยู่สบาย ไม่ควรดูหมิ่นจีวร ข้าว และน้ำอันเป็นของสงฆ์ ถ้าภิกษุมุ่งหวังในความเป็นสมณะ ปรารถนาจะเป็นอยู่สบาย พึงใช้สอยที่นอนที่นั่ง เหมือนงูอาศัยรูหนูอยู่ ถ้าภิกษุมุ่งหวังในความเป็นสมณะ ปรารถนาจะเป็นอยู่สบาย พึงยินดีด้วยปัจจัยตามมีตามได้ และพึงเจริญธรรมอันเอก สำหรับวันนี้รายการปัดฝุ่นพุทธศาสตร์ก็ยุติเนื้อความ แห่งธรรมะ จากหนังสือพระสุตตันตปิฎกขุตตกนิกายเถรคาถากันไว้แต่เพียงเท่านี้ หวังว่าท่านทั้งหลายจะได้รับความเพลิดเพลินได้รับประโยชน์ และได้เข้าไปใกล้ชิดกับหลักธรรม ในพระพุทธศาสนาของเราให้ยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม ถ้อยคำภาษิต หรือหลักธรรมอันเป็นเนื้อตัว ที่แสดงถึงความสุขุมลุ่มลึก ยังมีอยู่อีกมากในพระไตรปิฎกของเรา หากท่านใดมีความสนใจก็ลองไปเปิดอ่านดู สำหรับวันนี้รายการปัดฝุ่นพุทธศาสตร์ก็ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญ ความปลอดโปร่ง สบายใจจงมีกับท่านผู้ฟังทุกท่านเจริญพร